ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่ 10 มีผู้เล่นจากทีมใหญ่หลายคนติดเข้ามาเพียบไปชมกันเลยครับว่ามีใครติดมาบ้าง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล สวัสดีคอบอลทุกท่านครับคลิปนี้พามาชม 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 10 จัดมาให้ชมกันในระบบ 4-3-3 นะครับ มาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับสัปดาห์นี้ขอยกให้กับอูโกโยลิสจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ เซฟหลายต่อหลายครั้งมีส่วนสำคัญในการทำให้สเปอร์เก็บคลีนชีตคว้าชัยเหนือไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับ มาดูแผงหลัง 4 คนกันบ้างครับคนแรกมาจากอาร์เซนอลนะครับเบนไวท์นอกจากเกมรับทำได้ดีแล้วเบนไวท์ยังมีส่วนร่วมในการดันขึ้นสูงนะครับเพื่อกดดันผู้เล่นของลิเวอร์พูล กองหลังคนถัดมายกให้คาลิดูคูลิบาลีจากเชลซีครับพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าตัวเองมีดีแค่ไหนคุมเกมรับหลังบ้านเชลซีได้แบบอยู่หมัดเลยแหละครับ อีกคนยกให้เอริกไดเออร์จากท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเข้าปะทะสวยๆใส่ซอรี่มาร์ชจนทำให้คลับไก่รอดพ้นจากการเสียประตูได้นะครับ ผู้เล่นกองหลังคนสุดท้ายขอยกให้กับชูอัลกานเซโลจากแมนเชสเตอร์ซิตี้วิงแบ็กที่สามารถลงเล่นได้แทบทุกตำแหน่งเป็นกำลังสำคัญของทีมเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่จะขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ขยับมาดูตรงกลางสนาม 3 คนครับคนแรกยกให้ฟิลโฟเดนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อยอดฟอร์มเด่นจากเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นนักเตะระดับ top class แล้วล่ะครับ กองกลางคนถัดมายกให้บรูโน่ กิมาเลสจากนิวคาสเซิลคุมเกมอยู่หมัดสอยประตูได้อย่างสวยงามนิวคาสเซิลได้มาคุ้มทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับ อีกคนยกให้บุกโยซาก้าจากไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับนับจากพลาดจุดโทษนัดชิงยูโร 2020 ซาก้าเติบโตขึ้นเยอะมากนะครับและจุดโทษที่เอมิเรตสเตเดียมเป็นประตูตัดสินเกมให้อาร์เซนอลชนะลิเวอร์พูล 3-2 แหละครับ3ประสานแดนหน้ายอดเยี่ยมสัปดาห์นี้ครับคนแรกยกให้คายฮาแวร์ตซ์จากเชลซีนะครับหากเชลซีจะหาแข้งหมายเลข 9 สักคนในทีมฮาแวร์ตซ์เหมาะสมที่จะเป็นคนคนนั้นมากๆเลยแหละครับ คนต่อมายกให้คริสเตียโนโรนัลโดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ถึงแม้จะลงสนามในฐานะตัวสำรองแต่ประตูของ CR7 เป็นลูกตัดสินเกมนะครับและทำให้เขาซัดประตูในนามสโมสรเป็นสกอร์ที่ 700 แล้วล่ะครับและผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้คนสุดท้ายยกให้กับกาเบรียลมาติเนลลี่จากไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเล่นงานแนวรับลิเวอร์พูลตั้งแต่ต้นเกมนะครับใช้ความจี๊ดจ๊าดฉีกเกมรับของหงแดงออกเป็นชิ้นๆเลยแหละครับ และนี่คือทั้งหมดของ 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 10 คอบอลทุกท่านเห็นด้วยหรือไม่อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ไปคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ